เผยเหตุผลที่วีวีรภาพกลับมาเป็นพระเอกไม่ได้ เรียกได้ว่าหลายคนต้องรู้จักวีรภาพสุภาพไพบูลย์พระเอกหนุ่มสุดหล่อขวัญใจสาวๆในยุค 90 แจ้งเกิดผลงานนั่นก็คือกว่าจะรู้เดียงสาในบทชยา จากนั้นมีผลงานให้แฟนๆติดตามเลยค่ะ ต้องบอกว่าเขาเองนั้นเป็นคนที่ดูหล่อเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยน ไม่ว่าจะเล่นละครเรื่องไหนก็ปังทุกเรื่อง แถมประกบคู่กันกับนางเอกตัวแม่ของวงการนับไม่ถ้วนหากย้อนกลับไปเนี่ยแฟนละครต้องเคยติดหนึบกับละครดราม่าสะท้อนสังคมค่ะ นั่นก็คือกว่าจะรู้เดียงสาที่นำแสดงโดยหนุ่มวีวีรภาพนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าเขาก็กลายเป็นพระเอกขวัญใจของใครหลายๆคนไปแล้ว กับล่าสุดนี้นะคะ ก็จะพาทุกท่านนั้นมาติดตามเรื่องราวของเขาค่ะ หลายคนเองก็คิดถึงสำหรับผลงาน อยากจะให้หนุ่มวีเนี่ยออกมาอัปเดตผลงานให้แฟนๆได้ติดตามกันบ้าง ตอนนี้พระเอกดังก็บอกว่าไม่สามารถกลับมาเป็นพระเอกได้แล้วครับ หลังจากที่ละครเรื่องบ้านทรายทอง จบต้นปีที่ผ่านมาตนยังไม่มีละครเรื่องอื่น ซึ่งถึงตอนนี้เนี่ยแฟนๆเริ่มถามถึง รวมถึงต้นสังกัดอย่างช่อง7ก็เห็นว่าควรจะกลับมารับงาน อย่างไรก็ดีเนื่องจากตอนนี้เนี่ย เขาเนี่ยอ้วนมากจึงยังไม่อยากให้รายละเอียดเกี่ยวกับงานแสดงนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าตัวเปิดเผยนั่นเองค่ะ